คำว่า Kangaroo ที่ในภาษาอังกฤษแปลว่าจิงโจ้นั้นมันมีที่มาจากอะไร เรื่องนี้นี่มีอยู่หลายทฤษฎีด้วยกันนะครับ โดยส่วนใหญ่ทฤษฎีเหล่านี้ก็จะบอกว่ามาจากคำในภาษาของชาวอบอริจินส์ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในออสเตรเลีย ไม่ว่าจะเป็นคำที่แปลว่ากระโดด หรือคำที่แปลว่าหญิงอุ้มท้อง ซึ่งก็สื่อถึงลูกจิงโจ้ที่อยู่ในกระเป๋าหน้าท้องนั่นเอง แต่ว่าทฤษฎีที่มีคนเชื่อถือมากที่สุด มาจากบันทึกของนักสำรวจชื่อดังชาวอังกฤษอย่างกัปตันเจมส์คุกครับ กัปตันเจมส์คุกได้บันทึกเอาไว้ว่าในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กองเรือของเขาได้สำรวจที่บริเวณรัฐควีนสแลนด์ของออสเตรเลียในปัจจุบัน และพวกเขาก็ได้พบเข้ากับจิงโจ้ที่กระโดดไปมาอยู่ในบริเวณนั้น พวกเขาจึงได้ไปถามชนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นว่า สัตว์หน้าตาแปลกประหลาดนี้คือตัวอะไร แต่ด้วยความที่ชนพื้นเมืองฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง พวกเขาก็เลยพูดเป็นคำในภาษาชนพื้นเมือง ที่ออกเสียงมาคล้ายกับคำว่า Kangaroo โดยคำคำนี้มีความหมายประมาณว่า เราไม่เข้าใจคุณ หรือเราไม่รู้ แต่ปรากฏว่าลูกเรือของกัปตันเจมส์ก็เข้าใจผิด คิดว่าคำคำนี้เป็นชื่อเรียกของสัตว์ชนิดนี้ จนในที่สุดก็กลายเป็นที่มาของคำว่า Kangaroo ที่แปลว่าจิงโจ้นั่นเองครับ